ครับ สวัสดีครับทุกคนเพื่อนครับ <laughs> วันนี้นะครับ มีของแซบอีกแล้วครับมีของแซบ <laughs> แต่เป็นแซบในตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับ จากการที่เราไม่ได้ไปหาอยู่หากิน <laughs> ก็ต้องขนของที่มีในตู้เย็น <laughs> มาทำกินกันครับ ชมครับ ลาบปลาครับลาบปลา <laughs> ปลารวมนะครับซื้อที่เราได้มาแล้วก็สับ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 เอาไว้ในตู้เย็นครับ มันไม่สามารถที่บอกได้ว่าชื่อปลาอะไร <laughs> เป็นปลารวมนะครับหามาได้ก็ สับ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 ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ พอเวลาไม่ได้ไปล่าก็นั่นแหละ <laughs> เก็บของในตู้เย็นมากินครับ โอ้ยนะครับมาดูผักครับมาดูผัก ภาษากลางเขาเรียกชะพลู <laughs> ภาษาอีสานเขาเรียกผักอีเลือด <laughs> นะครับ แล้วก็มีมะเขือนะครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับ ต้นหอมอย่าดูเยอะดูแค่นี้พอ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ไม่ได้ไปเก็บนะครับพี่สาวเป็นคนเก็บมาไว้นะครับเอามีแค่นี้ก็กินแค่นี้แหละ <laughs> ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียว นะครับมา เราก็จะ คุย คำแรกคำใหญ่ๆให้กับทุกคนทุกท่านกันเลย <laughs> ไม่คุยนะเนี่ยจ้ำด้วย แซ่บๆเลยนะครับ มาครับแซ่บๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับ มีแต่ความแซ่บ ที่จะมาชวนทุกคนกินกัน <laughs> กินเพื่อความอร่อยครับ อย่าไป อะไรมากมายครับแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะ แซ่บ จริงๆที่มีดอกนี่นะมีดอกเลย สุดยอดเป็นยาสมุนไพรที่ดี ทุกๆคันนี้เจอทุกเช้าจริงๆ <laughs> ดีนะที่ไม่ใช่เวลาที่ไลฟ์ <laughs> ว่าไปนะครับ มาครับ แซ่บๆลาบปลาครับลาบปลา ความแซ่บไม่เคยปราณีใคร มะเขือกำลังหนุ่มเลย กำลังแตกพานเพราะว่าเม็ดกำลังเหลือง แซ่บๆกันเลยครับอีกคำไหม แซ่บๆเอาเข้ามา มาครับแซ่บๆด้วยกันครับ <coughs> ถ้าอยู่บ้านกินไม่ได้ไปไหนไม่กินเยอะนะครับไม่ค่อยกินเยอะครับ เดี๋ยวคุณพุงจะถามหา <laughs> ครับอีกคำครับกินไม่เยอะกินไม่เยอะ <laughs> อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวครับผมครับ แซ่บๆมาครับใส่กินด้วยลาบปลา อีคำให้ทุกคนได้ชิมลิ้มรส <laughs> กลืนน้ำลายด้วยคนนะคะ <laughs> อ่านเสียงคุณเหลนเข้าซะแล้ว <laughs> ที่ไม่กินเยอะไม่ใช่แล้วครับ เหลือไว้ให้แม่ของเหลนวันนี้หยุดงานดูลูก <laughs> นะครับ บ๊ายบาย แซ่บๆอร่อยทุกคนท่านครับผม